คำพูดดีๆบางประโยคเท่านั้นอาจจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับอย่างเช่นวันนี้ครับอาจารย์มีอะไรที่จะมาฝากพวกเราครับ
คือคนบางครั้งเนี่ยนะมันต้องสละตัวเองนะคะ
ครับ
When you let go of what I am, when I let go of what I am, I become what I might be.
อือฮึ
เขาบอกถ้าเรายอมสละตัวตนที่เราเป็นอยู่วันนี้
ครับ
เราก็อาจจะได้เป็นคนที่เราอยากเป็น
สละตัวตนที่เป็นอยู่วันนี้
อย่างเช่นพี่สละความตะกะวันนี้พี่ก็จะได้ผอมในวันที่พี่อยากจะผอม
อ๋อคือใจอยากจะผอม
คือคน คนเราเนี่ยมันอยากเป็นอะไรบางอย่าง
อืม
แต่มัน let go ความเป็นตัวเองในวันนี้ไม่ได้
คือมนุษย์เราอะความเป็นคนมันยังมีความอยาก
ถามว่าพี่อยากสุขภาพดีไหม
เออ
อ่ะอยากผอมไหม
อยาก
แต่ถ้าใครมาบอกพี่อาจารย์อยากกินของหวาน
ก็ใจก็อยากกินน่ะ
พี่ยังไม่ let go ไง
อ่า
นะฮะ ฮะ
คือนี้มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ด้วยแหละ
ต้นคิดว่าคนที่สูบบุหรี่เขาไม่รู้เหรอเป็นอันตราย
อืมคนดื่มเหล้า
อ่ะเขาไม่รู้เหรอเป็นอันตราย
คนใช้ยาเสพติด
ใช่ไหม
เออคนผิดกฎระเบียบจราจรเนี่ย
แล้วพี่ไปพี่ พี่ไปโรงพยาบาลนี่สิ่งที่พี่เกลียดที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ
เข็ม
ไม่ใช่
เกลียด
ไม่ใช่พี่เกลียดมากที่สุดในโรงพยาบาลนี่คืออะไรรู้ป่ะ
คือ ยาก็ไม่น่าใช่
การอ่านบอร์ด
อ่าน
บอร์ดที่ กินทุเรียนไม่ได้กิน
อ๋อพวกป้ายประชาสัมพันธ์ทั้งหลายข้อห้ามข้อบังคับ
เออ ถ้าเกิดพี่อ่านปั๊บบอกโอโอเคตกลงกูได้ย่าหน้าบ้านกินกับน้ำประปาที่อยู่อยู่รอดได้
<laughs>
ไอ้นั่นก็ไม่ให้กินไอ้นี่ก็ไม่ให้กินตกลงกูได้ย่ากินกับน้ำประปาทุกวันรับรองได้สุขภาพดีแน่นอน
เออ เออเออเออ
ต้นลองไปดูสิ
มันเกินไปหรือเปล่าอาจารย์
รายการสุขภาพก็ดีบอดคือนี่อย่าอย่ามาเรียนแบบพี่นะไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีนะแต่พี่บอกได้เลยพี่ไม่ชอบ
ครับ อืม อืม
พออ่านแล้วพี่กลุ้มใจ
แต่ก็ไปหาทางออกอย่างอื่นเอาไงเช่นออกกำลังกายมีตัวเสริมมาช่วย
อันนั้นพี่ก็ทำแต่หมายความว่าพอ เอา โดนกูทุกอันเลย อย่ากินนั่นอย่าทำนี่
ไม่ได้
กูเลิกอ่าน
ก็จะไม่มีความสุขไป
รายการสุขภาพพี่ก็ไม่ค่อยจะชอบดู
เออ
คือพี่มีความรู้สึกมันไม่ ในความรู้สึกพี่นะ
ครับ
พี่ความรู้สึกว่าข้อคำแนะนำของหมอเนี่ย มันตึงเกินไป
ทำได้ยาก
มันไม่ใช่ทางสายกลาง
อืม
ถ้าหมออยากให้คนไข้ประสบความสำเร็จ
ครับ
หมอต้องหย่อนลงมาเล็กน้อย
อืม
ให้มันเป็นทางสายกลางอย่าง
ต้องรู้จักวิธีจูงใจ
อย่างพยาบาลคนหนึ่งนะก็แอบพูดกับพี่อาจารย์วันหลังอยากกินกล้วยบวชชีก็ตักเนื้อกล้วยกินไม่ต้องกินน้ำก็ได้
ครับ เออ
<laughs> พี่ชอบนะพี่ชอบพยาบาลคนนี้มากเลย
อันเนี้ยน่ารักนะ อืม
อาจารย์อยากกินอาจารย์กินเนื้อมันน้ำอย่าไปตัก
นะเออ
มันยังเป็นพอทางสายกลางนะ
หาวิธีให้กับตัวเอง
กับประเภทอยากกินขนมหวาน
โอ้โห <laughs> ยิ่งยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุด้วย
ใช่
นะเอาละวันนี้เรายังคงมีเรื่องราวสำหรับแขกรับเชิญนะครับที่รู้จักผลิตภัณฑ์ Operation บิม เพราะว่าวันนี้ทำให้พวกเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ คุณเจนจิรา มีซีสต์ ผื่นแพ้
ค่ะ
ปวดข้อเข่า
ค่ะ
มีซีสต์ที่เต้านม
ค่ะ
หมอนรองกระดูกนี่เป็นอะไรครับ
เป็น
เคลื่อน
เป็นมันมันปวดค่ะหมอบอกว่าอักเสบ
อักเสบที่หมอนรองกระดูก
อักเสบแล้วเป็นหมอกระดูกค่ะ
อ๋ออันไหนรุนแรงสุดฮะ
อันเนี้ยค่ะที่ปวด
หมอนรองกระดูกอักเสบ
ปวดดูกระดูกค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า นอนนอนอยู่แล้วตื่นขึ้นมาค่ะมันปวดมันลุกไม่ขึ้นเลย ลุกไม่ขึ้นแล้วทีนี้ว่าลูกสาวบอกว่าไปยกของหนักหรือเปล่าบอกว่าไม่ได้ยกของหนักอะไรมาก
อืม มี
ทีนี้นี่ไปหาหมอ
ผิดท่านอนบิดตัวหรือว่าเอี้ยวตัวเร็ว
ไม่ค่ะคือนอนแล้วเวลาเวลาพลิกอะมันจะปวดมากพอตื่นเช้าขึ้นมาลุกไม่ได้เลย ต้องพยุงไปหาหมอ
ๆอืมอืม
ลูกสาวไปหาหมอบอกว่าหมอบอกว่าเนี่ยหมอนรองกระดูกคุณไม่ดีนะอักเสบนะหลังคุณอักเสบนะ
อันนี้เมื่อไหร่เป็นเมื่อไหร่
เป็นเมื่อ อันนี้เองค่ะต้นปีนี่เองเมื่อเดือน
ต้นปีนี้
มีนา
ประมาณมีนาห้าหกเนี่ยฮะ
มีนาห้าหกเนี่ยค่ะ ค่ะค่ะ มีนาห้าหกเนี่ย
เป็นแล้วก็เลยไปหาหมอ
ใช่ค่ะ
คุณหมอวินิจฉัยว่ายังไงฮะอักเสบ
ค่ะอักเสบ
แล้วให้พัก
ก็ ให้ไม่ให้พักค่ะหมอก็จะให้ยามาทาน
อ่า
แล้วบอกว่า คือคือหมอไม่ให้พักหรอกแต่ว่าเราพักเองหมอบอกว่าเอายาไปทานะ
อืม อืม
แล้วยาคลายเส้นยาแก้ปวด
อืม
ทีนี้ก็นึกขึ้นได้ว่าเคยเป็นที่หัวเข่า
ครับ
ทานแล้วหาย
อืม
ก็เลยสั่ง สั่งให้พี่เขาส่งมาให้
อ๋อ
สองกระปุก
คือเคยเป็นที่หัวเข่า
ใช่ใช่ค่ะเคยเป็นหัวเข่า
ก็เลยลองทานสูตรสีชมพู
ค่ะค่ะ
เพื่อที่จะดูซิว่าหมอนรองกระดูกตรงนี้หายไปไหม
ค่ะค่ะ
แล้วเป็นไงฮะ
ก็ประมาณเดือนกว่าหายค่ะ
เดือนกว่าหาย
มันค่อยๆความความปวดนะมันจะลดลง
อ่าฮะ
ค่ะ
อันนี้คือเมื่อปีนี้แต่ครั้งที่แล้วที่เราเคยคุยกันมาเนี่ยเห็นบอกว่าตั้งแต่ปีห้าหนึ่งมีซีสต์
ค่ะค่ะปีนี้เอง ใช่ใช่ค่ะ
เป็นซีสต์ที่ไหนบ้างฮะ
ข้างซ้ายเนี่ยค่ะข้างแขนตรงเนี้ยค่ะ
ท้องแขน
ประมาณค่ะครึ่งเซน
ท้องแขนข้างซ้าย
ค่ะค่ะ
อ่าฮะแล้ว เป็นยังไงฮะคุณหมอบอก
คุณหมอบอกว่า ผ่าไหมเพราะว่ากลัวจะเป็นเนื้อร้ายนะเพราะว่ามันโตขึ้นทุกวันโตขึ้นทุกวันค่ะจนถึงเซนน่ะ
ไปคลำเจอเองหรือว่า
ใช่ค่ะอาบน้ำเจอคำเองแล้วมันโตขึ้นทุกวันโตทุกวัน
อาบน้ำแล้วคลำคลำเจอเออ
ค่ะ
อาจารย์ครับปกติถ้าซีสต์อย่างนี้นี่ทิ้งเอาไว้เป็นอะไรไหมฮะ
คือยังสงสัยอยู่ว่าเป็นซีสต์หรือเป็นเนื้องอก
เออเป็นอะไรกันแน่ฮะ
เป็นซีสต์ค่ะ
คุณหมอบอกเป็นซีสต์
ค่ะค่ะหมอยังนัดจะผ่าเลยแต่บอกว่ายังไม่ผ่าเพราะว่า
ค่ะ
กลัว
อืม
<laughs> คือถ้าเป็นก้อนเนื้อที่เป็น เป็นเนื้องอกอะนะคะ
ครับ
มันก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นเนื้อร้ายได้
อืม
แต่ซีสต์นี่มันจะเป็นถุงน้
ครับ
ำนะ
อ๋อเป็นถุงน้ำเหรอ
แต่ว่าเราอาจจะเรียกปนๆกันไปมั้ง คืออะไรเป็นก้อนขึ้นมาเราก็เป็นซีสต์หมด
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะอ่าแต่คุณหมอแนะนำให้ผ่า
นะฮะ อ่า
ค่ะ แต่ไม่ผ่าพอดีช่วงนั้น แพ้ยาย้อมผมทานสีเขียวอยู่ ก็ ก็เลยไม่รู้ว่าทานทานสีเขียวแล้วมันหายไปได้ยังไง เพราะตอน
อ๋อก่อนหน้านั้นนี่ได้ทานบิมอยู่แล้ว
ทานทานอยู่แล้วค่ะ
ทีแรกทีแรกทีเดียว
ทีแรกเป็นภูมิแพ้
ทีแรกเป็นภูมิแพ้ก่อนค่ะ
อันนี้ตอนนี้เข้าใจแล้วนะครับวันนี้เราพูดหลายรอบก็คือว่าไอ้ที่หายก็เพราะว่าการลดลงของสารซึ่งมันมีมากไปแล้วทำให้เกิดการอักเสบคือ
ค่ะ ค่ะ
ที เอ็น เอฟ alpha interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด
ค่ะ
ซึ่งมันจะลดลงจากการใช้สูตรสีชมพู
ค่ะ
วันละสี่เม็ดนะครับ
ค่ะ
อืม
สักโดยทั่วไปแล้วอาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สามมันก็จะเริ่มเห็นผล
ครับ
นะครับอาทิตย์เดือนที่สองเดือนที่สามนี่มันมันก็ มัน bye bye กับเราไปแล้วล่ะนะครับโอเคอันนั้นจบไปนะครับทีนี้ต่อมาก็พบว่ามีซีสต์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะมี
ค่ะ
อืม
เป็นมีมีก้อนจะเป็นถุงน้ำหรือยังไงก็หรือเป็น
ค่ะ
ครับ
ก้อนเนื้อก็แล้วแต่ เราก็มาใช้สีเขียว
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับซึ่งตัวสีเขียวเนี่ยเราก็ทราบดีว่า มันจะเป็นตัวที่กินแล้วสี่แคปซูลต่อวันเวลาสิบห้าวันเนี่ยฮะ
อืม
มันจะไปสร้างเม็ดเลือดขาว T helper หนึ่ง
ครับ
T helper สิบเจ็ด แล้วก็ T helper เก้า
อือฮึ
นะฮะ ทั้งสามตัวเนี่ยเม็ดเลือดขาวทั้งสามตัวเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ไปกระตุ้น เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้ไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอมซึ่งก็คือซีสต์นะซีสต์นี่ก็คือสิ่งแปลกปลอม
เม็ดเลือดขาว ครับ
เดิมทีอาจจะเป็นเซลล์ปกติในร่างกายไม่เคยอยู่ในร่างกายมาแต่ตอนอยู่อยู่มาวันดีคืนดีหรือวันไม่ดีคืนไม่ดีมันก็มันมันก็เกิดขึ้นมามันก็คือสิ่งแปลกปลอมเพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันที่เราสร้างขึ้นมาจาก
อ่าฮะ โตขึ้นมา
ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด และ T regulator เนี่ยก็ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้ไปจัดการกับไอ้สิ่งแปลกปลอมตรงนั้นนะครับมันมันก็หายไปนะหายไปค่อนข้างจะเร็วด้วยนะฮะโดยโดยทั่วไปเนี่ยถ้าหากว่าไม่ใช่ก้อนใหญ่นักสามเดือนสี่เดือนเนี่ยสี่เม็ดหกเม็ดเนี่ยมันจะฝ่อลงหรือก็หายไปเองนะครับ
ครับ อืม อืม
ทีนี้ไอ้คีลอยด์หรือเนื้อไอ้ก้อนทั้งหลายแหล่ที่ที่มันแข็งๆเนี่ยมันก็มันก็ไม่ใช่ของปกติในร่างกายครับมันก็ควรจะหายไปด้วยนะครับ
อ๋อ อ่าฮะเพราะฉะนั้นซีสก็หายไปละ
นะฮะ
หายไปแล้วค่ะ
ครับ
ภูมิแพ้หายไปละ
ค่ะหายค่ะ
แต่เหลือไว้ก็คือล่าสุดหมอนรองกระดูก
ค่ะค่ะ
ก็เลยลองมาทานสูตรสีชมพู
ค่ะค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ทานแบบอยากให้มันหายอ่ะเช้ามาตื่นนอนทานเลยสอง
อืม
เย็นก่อนอาหารก็สองก่อนนอนก็สองเนี่ย
อืม หกเม็ดเลย
ค่ะค่ะ
อยากให้หายเร็ว
อยากให้หายไวค่ะ
แต่อันนี้คือหยุดสีเขียวเลย
ค่ะอยู่สีเขียวเลย
กลับมาทานสีชมพูอย่างเดียวเพราะว่าไออาการภูมิแพ้หายไปละ
ค่ะค่ะ
ซีสหายไปละ
ค่ะใช่ค่ะ
เหลือหมอนรองที่มันโผล่ขึ้นมา
ใช่ค่ะ
หกเม็ดกี่วันถึงดีขึ้นครับ
ประมาณเดือนกว่าๆค่ะ
เดือนกว่าๆ
ค่ะ
ไม่รุนแรง
อาการมันรู้สึกไงฮะ
มันมันค่อยๆปวดน้อยลงน้อยลงค่ะแล้วก็หายไปเลย
เอี้ยวตัวพลิกตัวไม่เจ็บ
ค่ะค่ะไม่เจ็บ
อืม อาจารย์ครับ อย่างนี้น่าจะเป็นหมอนรองกระดูกอักเสบอย่างที่หมอวินิจฉัยอยู่แล้ว
คือหมอวินิจฉัยว่าเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมแน่นอน
ค่ะ ค่ะไปหาหมอค่ะ
โอเคครับก็เสื่อมหรือว่ามีกระดูกทับเส้น
เสื่อเสื่อมหรืออักเสบฮะ
หรือ
เสื่อมหรืออักเสบหรือทับเส้น
เสื่อมค่ะ
เสื่อมนะฮะ
โอเค
ค่ะค่ะ
คุณหมอบอกว่าเสื่อมนะฮะ
เสื่อมแล้วก็มันจะมีอักเสบเวลาไปยกของหมอพูดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือเสื่อมแล้วอักเสบ
ค่ะ
ครับยังไงก็ตามทั้งสามอาการมันก็แก้ไขได้ด้วยสีชมพูเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
อืม
ตามตามสูตรที่เราพูดถึงนี่ครับ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ผมผมผมเริ่มกังวลนิดหน่อยว่าเราใช้ตัวนั้นสักพักหนึ่งมันจะทำให้เกิดอันนี้ ไม่แน่ใจว่ามันจะส่งผลลักษณะอย่างนั้นหรือเปล่านะครับเพราะ
เกี่ยวกันไหมเออ
ค่ะ
ฉะนั้นในตอนนี้อาการทุกอย่างของเราหายหมดแล้ว
ค่ะค่ะให้หมดละ
นะครับ โอเคเรื่องข้อเข่าหายไปจากสีชมพู
ค่ะ ค่ะค่ะ
ซีสต์หายไปจากสีเขียว
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็มีอาการ
หมอนรอง
กระดูกทับ
หมอนรองกระดูก
กระดูก
หมอนรองกระดูกนะครับ
ค่ะ
อักเสบ
หมอนกระดูกหมอนรองกระดูกเนี่ยเดือนเดียวก็ก็หายไปผมคิดว่ามันไม่ได้รุนแรง ไม่ได้
ค่ะ
อืม
รุนแรงแต่จากนี้ไปถ้ามันหายไปแล้วผมก็อยากจะแนะนำว่า
ค่ะ
ใช้สีเขียวและสีชมพูควบกันไป
ค่ะ
นะสีเขียวตอน
อ๋อ
ค่ะทุกวันนี้ก็ทานอยู่ค่ะอย่างละหนึ่งค่ะค่ะ
เช้า ชมพูตอนเย็นนะครับ
ครับ
แล้วก็ใช้ไประยะหนึ่งหลังจากนั้น ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวตลอดก็ได้
อ๋อค่ะ
แต่ขอให้ใช้อย่างนี้สักสองเดือน
อืม
ค่ะ
นะครับอย่าเพิ่งขยับปรับไปเปลี่ยนมาเร็วนัก
ค่ะค่ะ
ครับ
นะครับนะร่างกายอาจจะปรับไม่ทัน
ค่ะ
ซึ่งจริงๆน่าจะเป็นบุคคลพิเศษไหม
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็คิดว่าแต่
เพราะมีภูมิแพ้
โอ้เป็นไรอย่าง ค่ะเป็นไรอย่าง
มีซีสต์
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอาการอักเสบที่ไม่รู้สาเหตุด้วย
คือ คือ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งซึ่งอาจจะดีกว่า นะฮะก็คือใช้น้ำมังคุดสูตรบิมของเรานะฮะ
ค่ะ
อืม
มันจะลดอาการอักเสบจากการที่ลด ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด ที่เยอะเกินไป
ครับ
อาการแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลายแหละมันจะถูกประคองไว้ไม่ให้มันมีมากแล้วก็ค่อยๆหายไปในขณะเดียวกันก็จะมีการเพิ่ม
อืม อือฮึ
ที เอช มีการลดลงของ ที เอช หนึ่ง น้อยกว่า ที เอช สอง
ครับ
มันก็เกิดภาวะ ที เอช หนึ่ง เด่นกว่า ที เอช สอง
อืม
ซึ่งเป็นภาวะที่จะช่วยจัดการกับสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายด้วยแล้วก็ยังมี ที เอช เก้าที่เพิ่มขึ้นมาอันนี้
ครับ
เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตก็จะมีความสามารถมากขึ้นนะจาก ที เอช เก้า เนี่ยครับ
คือถ้าแนะนำอาจารย์จะให้ดื่มน้ำมังคุด
ก็น้ำมังคุดนะครับ
เช้า
หนึ่งส่วนละหนึ่งซอง
วันละหนึ่งซองตอนไหนก็ได้
ครับตอนไหนก็ได้
อ่าแล้ว
ครับ
ค่ะ
แคปซูลล่ะฮะ
อาจจะไม่ต้อง
เออง่ายกว่าด้วยนะฮะ
ค่ะ
ลองดู
ลองดู
ค่ะ
ลองดู
ลองดูนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรยังไงก็มาเล่าสู่กันฟัง
ค่ะค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับคุณเจนจิราครับ
ค่ะ
อ่ะ